วิธีตั้งค่าไลฟ์สด OBS สำหรับคนที่ใช้ CPU นะครับ สวัสดีครับ พี่โนจากเพจสาระโน โอเคนะครับ วันนี้พี่โนจะมาสอนวิธีการตั้งค่าไลฟ์สดสำหรับคนที่ใช้ CPU สำหรับคนที่ไม่มีการ์ดจอนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาใน OBS แล้วนะครับ เราก็มาที่ไฟล์ แล้วก็ Setting ปกติเลย แล้วก็มาที่ Output นะครับ อ่า จากนั้นนะครับ ก็มาตรงแท็บ Streaming นะ ถ้าน้องๆหน้าตาไม่เหมือนพี่โนเนี่ย ก็มาเลือกตรงนี้เป็น Advanced จากเดิมอาจจะเป็น Simple แบบนี้เนาะ อ่า เลือกตรงนี้เป็น Advanced นะ แล้วกด Streaming นะครับ แล้วมาตรง Encoder ตรงนี้นะครับ Encoder นี้ให้เลือกเป็น เอ็กซ์ สองหกสี่ สำหรับคนที่ อ่า ใช้ CPU นะครับผมเนาะ ส่วน CPU บางรุ่นที่มันมีการ์ดจอในตัวเนี่ยจะใช้เป็น QuickSync ตัวนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่โนจะสอนทั้งสองแบบเลยในคลิปนี้นะครับอ่าให้เลือก เอ็กซ์ สองหกสี่ ก่อนนะครับ จากนั้น Rescale Output ก็คือขนาด อ่าของหน้า Canvas เราเนี่ยตรงเนี้ยที่เราจะไลฟ์สดคือหน้าที่คนดูจะเห็นนั่นเองนะครับ อ่า ก็ปรับขนาดตามชอบใจเลยนะ โดยมาตรฐานก็เป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ต่อมาตรง Rate Control นี้ปรับเป็น ซี บี อาร์ Bitrate นะครับ ปรับเป็น สี่พันห้าร้อย เหมือนเดิมเลย เหมือนในคลิปที่แล้วเลยนะครับ ที่พี่โนสอนเรื่องการ์ดจอนะครับ อ่า Keyframe Interval ปรับเป็น สอง CPU Usage ตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวพี่โนจะอธิบายให้เข้าใจนะครับ ไอ้ Very Fast ตัวเนี้ยคือค่าเริ่มต้นของมัน ถ้าเกิดเราเลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ย มันจะใช้พลังงาน CPU เยอะ ซึ่งคุณภาพมันจะชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับผม แต่ถ้าเราขึ้นด้านบนเนี่ย CPU มันจะทำงานน้อยลง ซึ่งคุณภาพมันก็จะไม่ค่อยชัดนั่นเองนะ อันนี้สำหรับ CPU นะ ยกตัวอย่างเช่น เหมือนเราอ่านหนังสือเราอ่านเร็วๆกับเราอ่านช้าๆ อันไหนมันจะมีประสิทธิภาพกว่าเห็นไหมอย่างสมมติเราค่อยๆแกะทีละตัวอักษรเลย อ่ากับอ่านไปเร็วๆ หรือแบบเราเช็คคุณภาพอะไรบางอย่างแบบอ่านไปเร็วๆอ่ะ เหมือนกันนะครับผม ไอ้ very fast หรือ ultra fast พวกนี้เหมือน CPU มันทำการประมวลผล อ่าทำการแปลงไฟล์หรือ encode ไฟล์ขึ้นไลฟ์อ่ะแบบอย่างเร็วๆ คุณภาพมันก็จะได้หยาบๆนั่นเองเห็นไหม ซึ่งมันก็จะไม่ได้ทำงานหนักไงนะครับผม และคุณภาพมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฉะนั้นเนี่ยให้เราค่อยๆปรับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จาก very fast เป็น faster แล้วเช็คดูนะว่า CPU ของเราเนี่ยใช้พลังงานไปเท่าไหร่แล้วนะครับผม ถ้ามันยังรับไหวนะครับ ก็ปรับลงเรื่อยๆ เพื่อให้ได้คุณภาพภาพที่สูงขึ้นนะครับ วิธีการในการเช็ค CPU นะครับ มาที่ Task Manager เลยนะครับผมปึ๊บนะ เข้าไป Task Manager อ่า ถ้าใครใช้ Windows สิบ เนี่ย คลิกขวาตรง Task Bar มันจะขึ้น Task Manager แต่พี่โนใช้ Windows สิบเอ็ด เนาะ ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ให้เรามาดูตรง CPU เป็นหลักเห็นไหม ถ้า CPU ตอนที่เราเปิดไว้เฉยๆ เปิด OBS ไว้เฉยๆเนี่ย ถ้าเกิดมันกินไป เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น คือมันไม่ไหวแล้ว แต่ถ้า ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไหวอยู่ เราก็ปรับไปเรื่อยๆได้นะ ค่อยๆปรับไปนะครับผม เออ นะ นี่คือหลักการมันนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ปรับไว้ที่ very fast นี่ก็กำลังดีนะครับผมนะกำลังพอดีเลยนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับสำหรับใครที่มี CPU ที่มีการ์ดจอในตัว ให้ใช้ encoder นี้เป็น QuickSync ซึ่งมันเป็น CPU ตระกูล Core i ส่วนใหญ่จะมีการ์ดจอในตัวมาให้ด้วยอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า มาเลือก target usage ตรงนี้เป็นอ่า quality เพื่อให้คุณภาพสูง profile เป็น high นะครับ อ่า keyframe interval ปรับเป็น สอง นะ ซี บี อาร์ แล้วก็ bitrate ตัวนี้ปรับเป็น สี่พันห้าร้อย เหมือนเดิม แล้วก็ B frame สาม เหมือนกันเลยนะครับ จากนั้นกดโอเคทำแล้วได้ผลลัพธ์ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่โนด้วยนะครับผมและหากชอบคลิปนี้นะครับผมก็แชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ